ก็สวัสดีครับ วันนี้มาที่พี่กีต้าร์นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกมชีวิตแสนสั้นนะครับ เป็นคุณลุงนี่แหละ เออ เออ เราต้องเก็บดาวก่อน คราวนี้ลดระดับเป็นเป็นระดับ easy ก่อน เดี๋ยวค่อยเป็นระดับ medium medium มันก็ดูง่ายเกินไปนะ บางทีบางที เดี๋ยวค่อย เริ่มระดับมาเป็นระดับ hard ตอนนั้นที่มีปืนใหญ่อะพี่ผ่านไปได้แล้ว พี่เข้าใจแล้วว่ามันต้องทำยังไง จึ๊บ จึ๊บ โอ้โห ถ้าเป็นระดับ hard นี่ห้ามพลาดกระจก จึ๊บ มีกระจกแค่อัน โอ้โห เก็บโดน จึ๊บ มันไม่มีเลือดมันเลยมันเลยสบาย เอออันนี้ก็ไม่มีอะไรแค่กระโดดไป แต่ถ้าโดดล่ะลองโดดดูสิ เออ โอ้โห หัวติด จึ๊บ ต้องเริ่มใหม่ นี่ โอ้ โห ไม่น่าเอาให้ดูเลย โอ้โห ถึงกับต้องร้อง พี่ก็จะใส่เพลงได้แล้วนะครับ แต่มันแต่มันอ้ามันก็คือ น่านไง ปัญหาก็คือมันต้องโหลดเพลง ต้องรอก่อนอีกสัก หกวันนะครับ แต่วันนี้ โอ้โห มันร้อน มัน อ้าว ไม่น่าน่าโอ้โห ประมาท ประมาทดีนัก เนี่ยคุณครบ นี่แหละ ผลกรรมที่ทำไว้ เออ ประมาทดีนัก เออ ไปหา ไปหา เออเออ โอเค โดนแล้วไม่เป็นอะไร จึ๊บ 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 พี่ว่าอันนี้เปลี่ยนด่านดีกว่าครับ เออ ตรงนี้เปลี่ยน ให้มันสูงกว่านี้ ให้มันสูงขึ้นอีก ให้มันสูงขึ้นอีก บันไดนี้ไม่ต้องการละ ไม่ต้องการ กดลบ แล้วก่อน อ๋อ มีสามอันลืมไป เออ ให้มันสูงกว่านี้อีก จึ๊บ เออให้มันยากขึ้นหน่อย เดี๋ยวก็รู้ว่าพี่จะสร้างอะไร เดี๋ยวก็รู้ ไม่ต้องลุ้นกันก็ได้ ไม่ต้องลุ้น โอ้โห เออ วิไม่เอาอย่างนี้ดีกว่า เอาเลื่อนลงมาเหมือนเดิม แต่ถ้าใครอยากไปข้างบนก็ไป ถ้าไปข้างบนคือชนะได้เลย โอ้โห โอ้โห จึ๊บ บันไดต้องเอามา บันได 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 ไม่มีให้ตายนะพลาดเนี่ย ไม่มีให้ตาย เดี๋ยวก่อนแล้วบันไดอยู่ไหน นี่ไง บันได โอ้โห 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 กดไม่ติดเดี๋ยวก่อน เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวก่อนลูกมันนี่เราทิ้งแล้วที่กด เราลองกดเฉยๆดีกว่า ทำไมกดไม่ติดนะ โอ้โห นี่ไง มาแล้วบันได บันได บันไดสูงสูง ถ้าขึ้นไปข้างบนก็คงจะชนะเลย เออ ใช้การขี้โกงก็ได้ จึ๊บ จึ๊บ ซึ่งมันไกลมากเนี่ย ระยะห่างในการกระโดดเนี่ย ดูโกมันสูงไป เท่าเท่านี้ แล้วทีนี้ก็กระโดดกราบต่อไป เออ อันนี้น่าจะเป็นทางลัด จึ๊บ ควรเอาทางลัดมาไว้ ทุกคนต้องได้เต็มสามดาวอยู่แล้ว โอ้โห เดี๋ยวนะ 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 มันทำไมมันคัดยากขนาดนี้ จึ๊บ จึ๊บ แล้วทีนี้ก็เป็น ลูกบอล จึ๊บ เออ เพิ่ม เออ มันยากหน่อย ถัดไปเป็นสามเหลี่ยมมันยาวอยู่ ถ้าเป็นระดับยากกว่านี้ก็คงไม่มีแล้วแหละ ถ้าเป็นระดับยากกว่านี้คงยากจริงๆ จึ๊บ มันไม่ได้ยากหรอกแต่มันยากกว่าเดิม จึ๊บ จึ๊บ รออันสุดท้าย จึ๊บ แล้วก็สร้างเส้นชัยเลย ไหนดูสิ เวลาเราข้ามไปอ่ะ มันจะอยู่ตรงนี้ไหม ไหนลองดูสิ มาแล้วมาแล้วโอ้ เกือบ ต้องหลบอยู่ดีอะตรงเนี้ย ลองดูสิเราข้ามไปอะ เออมันจะดูเหมือนว่ามันจะมันจะชนะไหม โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะมันจะผ่านไปได้ยังไงนี่ โอ้โหแล้วใครมันจะไปกระโดดได้ล่ะ อ๋อแต่พี่มีวิธี <coughs> เดี๋ยวก่อนโอ้โหขาดโอ้โหหลังโคตรจะขาดเออโอ้โห วาร์ปเลย วาร์ปเลยโอ้โห วาร์ปเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยคนทะลุหลังได้ จึ๊บ จึ๊บ โอ้โหโอ้โหโอ้โหอา ตรงนี้น่าจะกระโดดไม่ พ้น เออไม่เป็นไร เออถ้าใคร ผิดพลาดก็มาเริ่มใหม่หรือบางทีถ้าไปกระโดดสูงแล้วเนี่ยอาจจะร่วงลงมาตาย จื๊บ เออมีทางลัด จื๊บโอ้ยมันไม่ถึงอะ ทำยังไงมันถึงจะถึงอะเดี๋ยวสอนวิธีก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะหาว่าโกงโอ้โห หัวหลุด หัวหลุดแล้วทำไมไม่เป็น อะ ไรเนี่ยเออเออเออ เผื่อพี่สร้างว่ามาลองกระโดดดูสิ ทดลอง ทดลองไม่สำเร็จนะ เดี๋ยวก่อนโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยหัวหลุดหัวหลุด จื้อ โอ้ย ทำไมมันยากเย็นจุงเลย <laughs> สงสัยห่างกันเกินไปอ่ะ เออ จึ๊บ โอ้ห่างกันเกินไปจริงๆด้วย แล้วใครมันจะไปกระโดดถึงล่ะ เออ ขยับใหม่ขยับใหม่ โอ้โหเล็กเล็กเล็ก จึ๊บ ขยับใหม่ เออจึ๊บ จึ๊บเดี๋ยวก่อนเออจึ๊บข้ามเออเออเออสูงอีกแล้วอันนี้ต่ำอีกมันสูงเกินไปใครจะไปกระโดดถึง จึ๊บ จึ๊บ ใครว่าสร้างหัวร้ายเกินไปมันบอกเดี๋ยวแก้ไข นี้น่าจะพอดีแต่อันนี้เกิน เลื่อนใหญ่ด้วยจึ๊บ จึ๊บ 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 ห่างกันเกินไปจึ๊บ เออแล้วทีนี้กูมาชนะได้ทางลัดเลย จึ๊บ แต่ยังไงก็ต้องผ่านไปก่อนอยู่ดี เก้านาทีแล้วนะ เอือ โอ้ no ต้องรีบไปแล้วต้องรีบไปแล้วโอ้โหสิบนาที โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวนี้มีแต่คลิปนานๆขอโทษด้วย โคตรเล็กโอ้ยมันกระเด้งกลับมา โอ้โหโอ้โห โอ้ทำไมไม่เดินอ่ะ เออเออเออ สะใจ สะ เอิม ใจ เอิม โอ้ เอาเราก็ติดอันนี้อีก อือหือ สงสัยต้องสูงอีกนิดนึงน่าจะกระโดดพ้นอยู่ เออไกลกว่านี้ดีกว่า สูงอีกจึ๊บ เออน่าจะกระโดดพอได้อยู่ เออไม่ต้องเก็บดวงเก็บดาว ดาวนี่คือหลอกเฉยๆหลอกให้พี่เก็บแล้วทีนี้ก็ล่วง แล้วอันนี้ก็หลอกให้ก้มเฉยๆจริงๆแล้วไม่ก้มก็ได้แต่อันนี้ เออ อือหือก้มคานก้มคานก้มเออจึ๊บ นึกว่ามันจะกระโดดเหมือนเกมมินิเวิลด์ เกม Roblox ก็เหมือนเกมมินิเวิลด์ และ อ้า โอ้ยไม่พ้น <laughs> โอ้โหใครมันจะมาช่างแสบขนาดเนี้ยโอ้โห อู้หูอู้หูอู้หูวาร์ปเลย วาร์ปเลยวาร์ป เดี๋ยวก่อนทำไมมันกระโดดยากจังมันควบคุม อย่างจึ๊บ โอ้ย วันนี้ไม่ผ่านแน่นอนพี่ว่าใครไปข้างหน้ายังง่ายกว่าอีกเยอะเลย มันไม่ใช่ง่าย แต่พอดีมันเป็นทางลัด เผื่อไว้ระดับ hard นี่เหรอ easy easy จริงๆเหรอ easy มันต้องสั้นกว่านี้ เออ ว่างั้น นี่น่าจะเป็นระดับ hard โอ้โห โอ้โห hard จริงๆด้วย ไม่ไหวอ่ะ ทนไม่ไหวจริงๆ ต้องสั้นกว่านี้ ตัดตั้งแต่ตรงนี้เลยเลย จึ๊บ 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 อันนั้นเผื่อไว้ เออ เออ ระดับ hard ก็ไม่ต้องสูงขนาดนั้นก็ได้นะ เออ ว่างั้นแหละ เออ เริ่มเลย เกมนี้ไม่ต้อง save บอกแล้วว่าดามีหลอกให้เก็บ <laughs> ระดับ easy มันก็อย่างนี้แหละ เดี๋ยวเราเป็นระดับผลงานระดับ medium เดี๋ยวเราเป็นผลงาน เออ ตรงนี้ผ่านยาก ตรงนี้ผ่านยาก เออ มีดาวหลอกไว้ให้เก็บอีกแหละ เออ นี่ไง ใช่ โอ้โห ยืนแทงขามันเจ็บหรือไง แล้วก็มีอีกทางหนึ่ง ถ้าเกิดว่าอันนี้จบจะสร้างเป็น speedrun นะครับ ซึ่งพี่ต้องตัดไปทั้งหมดจริงๆหรอ โอ้โห สร้างมาตั้งเยอะตั้งแยะ ต้องเสีย แรงอีกแล้ว เออ ไปทางนี้มาลุ้นกันว่ามันจะมีอะไร น้องๆคงอยากดูแล้วอะ เออ เออ นี่ไง แล้วทีนี้ก็ผ่านไปเลย จึ๊บ โอ้โห โอ้โห ยังไงก็ตกอยู่ดีอะ ก็สำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ